คัญ
GG.
ของจังหวัดตรังในอดีต และก็พื้นที่อำเภอนายง ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดคนในยุคโบราณกว่าพันปี สมัยศตวรรษที่ 13 ถึง 14 พื้นที่อำเภอนายงเป็นพื้นที่ที่ผู้คนมาอยู่ตั้งรกรากอาศัยที่นี่ เพราะว่าน้ำจากเทือกเขาบรรทัด ซึ่งเป็นต้นน้ำที่เราเรียกว่าลุ่มน้ำคลองนางน้อย ได้ไหลผ่านอำเภอนายง และก็ไหลสู่อันดามัน ฉะนั้นพื้นที่ตรงอำเภอนายงเลยเป็นอู่ข้าว อู่น้ำของจังหวัดตรัง วันนี้พื้นที่นาอาจจะหมดไปเพราะยางพารา แต่พืชเศรษฐกิจก็ราคาก็ขึ้นลงทำให้ชาวนาก็หันมาปลูกปาล์มปลูกยาง แล้วก็ทิ้งนาพอสมควรเหลือไม่กี่พันไร่ ซึ่งก็ไม่พอบริโภคกะช่องฮิลส์รีสอร์ทอยู่อำเภอนายง เราเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ข้าวเบายอดม่วง เป็นข้าวที่เป็นพื้นถิ่นของที่นี่แล้วก็มีคุณค่าอาหารสูงสุดในบรรดาข้าวของพื้นถิ่นในภาคใต้ มีค่าฟิโนลิกสูงกว่าข้าวทั่วไป มีคาร์โบไฮเดรตต่ำเราก็เห็นว่างานวิจัยชิ้นนี้ควรจะถูกยกระดับคุณค่า โดยการมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วทุกปีกว่า 5 ปีที่เราเปิดรีสอร์ทและเปิดร้านอาหารลูกลม เราใช้ข้าวเป็นวัตถุดิบหลักในการพัฒนาในหลายเมนู เมนูซุปข้าวเบานะครับ เส้นพาสต้าข้าวเบามีซูชิโรหรือเป็นปอเปี๊ยะที่เอาข้าวเป็นข้าวยำแล้วก็เราก็มาทำใส่หมูย่างเข้าไป ซึ่งทำให้รายการยอมรับสำคัญที่สุดเนี่ยไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราพัฒนาเอาข้าวเปลือกมาทำเป็นมอลต์ซึ่งมอลต์เนี่ยเกิดจากกระบวนการข้าวเปลือกมาเพาะงอกนะฮะประมาณ 2-3 วัน ซึ่งเป็นช่วงที่มีค่ากาบ้าสูงสุด และหลังจากนั้นก็เอาไปทำเป็นเบียร์คราฟต์เบียร์ซึ่งงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งจะให้มองให้เห็นว่าวัตถุดิบพื้นถิ่นสามารถยกระดับคุณค่า และก็ยกระดับมูลค่าได้นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่เราก็มาสร้างภาพบอกตรงๆว่าเราส่งเสริมชาวนา แต่ปีนี้เราทำสัญญาเหมาข้าวเบายอดม่วงอินทรีย์ซึ่งก็สัญญากับเกษตรกรว่าควรจะเป็นอินทรีย์ 100%แล้วนำข้าวนี้ไปหุงในร้านอาหารลูกลม 100%ต่อไปนี้มาตรังมากินข้าวเบา 100%จะไม่มีข้าวขาวอยู่ในร้านอาหาร ซึ่งเราอยากคิดว่าข้าวดีๆ แบบนี้เนี่ยควรให้นักท่องเที่ยวได้กิน แล้วก็ปีนี้เราก็จัดพื้นที่ไว้ 10 ไร่สำหรับเป็นอินทรีย์ แล้วก็จ่ายเงินมัดจำล่วงหน้า ราคาตามท้องตลาดตอนเก็บเกี่ยว ราคาเท่าไหร่เราจะซื้อตามนั้น แต่นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเป็น commitment ที่ให้ชาวนามีกำลังใจในการปลูกข้าว แล้วก็โอกาสต่อไป ก็อยากจะเห็นนาในจังหวัดตรังปลูกข้าวที่เป็น พื้นถิ่นและก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตรัง ซึ่งกำลังเป็น GI ของจังหวัดตรัง ก็อยากเชิญชวนร้านอาหาร และก็เชิญชวนชาวตรัง มา รับประทานข้าวเบายอดม่วง ซึ่งเป็นหนึ่งในข้าวที่มีคุณค่าสูง ถึงแม้อร่อยสู้บางตัวไม่ได้ แต่ว่าคุณค่าดีต่อสุขภาพเหลือเกินนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ มาจังหวัดตรัง แล้วมาชิมข้าวเบายอดม่วง ซึ่งถูกยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งครับผม